ปัจจุบันอาหารประจำท้องถิ่นหรืออาหารโบราณที่อยู่คู่กับสถานที่แต่ละที่นั้น เริ่มหาทานได้ยากเนื่องจากไม่มีผู้สืบทอดกิจการ เนื่องจากไม่มีผู้สืบทอดกิจการต่อหรือเด็กรุ่นหลังไม่รู้จักไม่ถูกปากกับรสชาติของอาหารจึงไม่นิยมรับประทานทำให้อาหารหลายอย่างสูญหายไปจากพื้นที่ แต่ย่านเมืองเก่าจังหวัดสงขลายังมีอีกที่หนึ่งเมนูที่สืบทอดต่อกันมานับเป็นเวลายาวนานกว่าหนึ่งร้อยปีนั่นก็คือข้าวสตูเกียรติฟั่ง
ข้าวสตูนี้มาจากอากงมาจากเมืองจีนมณฑลไหหลำก็แกบอกว่าแกนั่งเรือสำเภามานะมาจอดที่ประตูเมืองนี้เลย ก็มาลกลากหาที่หาทางแล้วก็พอหลังๆหลังๆนี้ก็ก็ว่าเออเออ แบบไม่มีใครขายแบบขายข้าวอะไรแกก็กินไม่ได้เนี่ยพวกแกงอะไรก็ก็เลยออกมาทำพวกข้าวสตูเนี่ยก็มากิน แล้วก็แจกแจกแถวบ้านแกเล่าให้ฟังก็แจกแจกว่าเออทำไมไม่ทำขาย ก็เลยทำขาย จนถึงปัจจุบันนี้
น้ำซุปของร้านเกียรติฟั่งจะเป็นน้ำซุปกระดูกอ่อนกับเครื่องเทศผสมกับหางกะทิจนได้น้ำซุปเข้มข้นหอมมันภายในซุปยังมีเนื้อหมูเนื้อแดงและเครื่องในทำให้รสชาติกลมกล่อมเข้ากับยุคสมัยกลายเป็นที่นิยมชื่นชอบของผู้มาเยือน
คุณปู่นะคะที่บ้านก็แบบพามากิน ก็แบบเดือนหนึ่ง หนึ่งถึงสองครั้งอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ทุกเดือนนะคะตั้งแต่เด็กๆก็จนถึงตอนใหญ่นี่ก็ยังทานอยู่ค่ะ
นี่เป็นคนนครไม่ใช่คนสงขลาแล้วก็มาทานที่นี่ก็รู้สึกติดใจอะค่ะ น้ำซุปมันอร่อยยิ่งพอยิ่งทานกับน้ำจิ้มมันก็จะกลมกล่อมอะค่ะแล้วมันมีรสชาติแบบว่าไม่จืดมากแล้วก็มันถึงกะทิอะค่ะ
ร้านสตูเกียรติฟั่งยังคงสืบทอดทำข้าวสตูแบบโบราณที่สืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นแม้ข้าวสตูอาหารโบราณที่นี่จะหาทานได้ยากแล้วนั้นที่นับได้ว่าใครมาสงขลาในย่านเมืองเก่าต้องไม่พลาดที่จะมาทานข้าวสตูเกียรติฟั่ง เพื่อให้ข้าวสตูยังคงอยู่คู่กับชาวสงขลาสืบต่อไป